ถ่ายน้ำมันเบรก Fortron .4 อ๋อตอนนี้ก็คือถ่ายเติมเข้าไปครับแล้วก็เดี๋ยวก็อัดลมไล่ ด้วยเครื่องเติม เขาถ่ายดูดน้ำมันเบรกออกจากกระปุกแล้วเราเริ่มเติมน้ำมันเบรกลงไปในกระปุกแล้วนะครับเดี๋ยวช่างที่นี่ก็จะเริ่มนี่มาแล้ว เครื่องถ่ายน้ำมันเบรก Fortron กันแบบเรียวๆเลย เดี๋ยวมีเสียบลมเข้าไปนะครับแล้วเสียบไฟเข้าไปให้มอเตอร์ไล่ ตัวน้ำมัน โดยใช้ลม ถ้าคุณผู้ชมมาดูที่ เขาถ่ายนะครับจะมี ฝาที่ทำไว้ครบสำหรับรถแต่ละรุ่นแล้วนะครับตรงนี้มีอุปกรณ์ที่ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับรถแต่ละรุ่น ของ Fortron เองเลยมากับตัวเครื่อง รถแต่ละรุ่นเป็น Universal ก็มีหนีบได้จะเป็นตัว Honda รุ่นเก่าๆ Lexus Mazda ได้หมดเลยมันก็แล้วแต่ไซส์ของตัวกระปุก แล้วก็เอา ตอนนี้เสียบเข้าไปในนั้นนะครับใช้ลมดันเพื่อที่จะไล่ช่างสามารถทำงานคนเดียวได้แล้วไล่น้ำมันทีละล้อได้เลยปล่อยแรงดันไว้ได้เลย นี่ครับ ต่อไฟเครื่องปั๊มลมเรียบร้อยปั๊มลม จากตัว เครื่อง ไล่น้ำมันขึ้นไปเลยเราดูจากเกจวัดตอนนี้ปั๊มลมอัดเข้าไปเรียบร้อยเพื่อที่จะดันตัวน้ำมันออกมา น้ำมันเก่าเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันใหม่จะไล่ออกมาเอง อันนี้เราไล่น้ำมันเบรกเราจะอันนี้เราไล่ล้อไกลสุดก่อนใช่ไหมครับไล่ หลังซ้ายแล้วก็หลังขวา แล้วก็หน้าซ้ายหน้าขวาครบเลยสบายเลยเราก็ทำคนเดียวได้เรามีเครื่องแล้ว ไล่น้ำมัน อ๋ออันนี้สีเดิม
อันนี้เริ่มเป็นสีใหม่แล้วครับ
เป็นสีใหม่แล้วไล่มาแล้ว เข้าแล้ว ใช้เครื่องไล่นี่คือดีละชัวร์แน่นอนนะครับไม่มีฟองอากาศเลย น้ำมันมานิ่งตลอด